วันนี้จเรช่างรู้จะพาไปรู้จักกับคำว่าฟาซาดกัน ฟาซาดคือเปลือกนอกของอาคารจะเห็นได้จากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังหรือด้านข้างของอาคาร ฟาซาดเปรียบเสมือนหน้าตาของอาคารนั้นๆ เมื่อก่อนจะนิยมใช้ในอาคารพาณิชย์สูงเท่านั้น แต่ปัจจุบันนิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหาร หรือที่พักอาศัย แต่ละอาคารสามารถปรับดีไซน์ฟาซาดตามสไตล์ที่ชอบ เพื่อทำให้อาคารของตัวเองมีเอกลักษณ์มากขึ้น วัสดุส่วนใหญ่ที่นำมาใช้ในการตกแต่งฟาซาดก็เช่น ไม้ โลหะ กระจก ไฟเบอร์ซีเมนต์ นอกจากฟาซาดจะช่วยเรื่องความสวยงามแล้ว ยังช่วยเรื่องอะไรมากกว่าที่คิด ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ความเป็นส่วนตัว การมีฟาซาดคลุมรอบอาคารทำให้คนภายนอกมองเข้ามาได้ยากขึ้น แต่ยังคงบรรยากาศสบายๆ มีแสงส่องเข้ามาถึงภายในทำให้รู้สึกไม่อึดอัดเหมือนผนังทึบ ข้อที่ 2 ป้องกันความร้อน การออกแบบฟาซาดให้เหมาะสมจะช่วยลดความร้อนได้ เช่น การเว้นระยะห่างระหว่างเปลือกนอกและผนังบ้านทำให้มีช่องว่างพอที่ให้อากาศไหลเวียน เวลาแสงส่องเข้ามา ความร้อนจากแสงแดดจะกระทบฟาซาดและถูกระบายออกก่อนเข้าในตัวบ้าน ข้อที่ 3 ประหยัดพลังงาน พออากาศไหลเวียนและระบายได้ตั้งแต่ภายนอกทำให้บ้านเย็นลง ไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์หรือพัดลมเป็นระยะเวลานานๆ ประหยัดค่าไฟได้ในระยะยาวเลยทีเดียว ถ้าใครมีอะไรอยากให้ปิ๊นทำอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ปิ๊นด้วยนะ ปิ๊นไปก่อนนะ บ๊ายบาย